สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับ GUN AENG CHANNEL อีกแล้วนะคะ
วันนี้กันเองก็จะมาพาเพื่อนๆนะคะ ไปทำ ซี่โครงหมูตุ๋นนะคะ จะอร่อยและกินได้ไหม ไปทำกันเลยจ้า เราก็จะปล่อยให้กระดูกสุกก่อนนะ ใกล้ได้กินแล้วทุกคน
ดูสิ นี่ทุกคนเราได้มาแล้ว เป็นไงคะเพื่อนๆ น่ากินไหม ไปกินกันดีกว่านะ
แทนได้มาแล้วจ้า น่ากินไหมดูสิเดี๋ยวเราจะลองกินให้ดูนะว่าอร่อยหรือเปล่า ฝีมือเราได้ไหมเนี่ย อร่อย
แล้วเราก็กินกันหมดไปแล้วนะ อร่อยมากๆเลย แล้ววันนี้ GUN AENG CHANNEL ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย